สวัสดีนะครับเมื่อกี้ก็ blank gun วันละรุ่นนี่ก็ปืนเจลวันละรุ่น <laughs> รุ่นไปแล้วแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนาะนี่จะเป็นปืนสั้นฮะปืนเจลจะมีกระบอกเดียวนะครับรู้สึกมีอยู่สองในหลายกระบอกฮะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นไฟฟ้านี่ตอนยอมรับว่าไม่ได้เอามาตอนนี้มันราคามันสูงมากนะฮะ ก็เราจะเอาเป็นปืนยาวไฟฟ้า ปืนเจลไฟฟ้ายาวปืนยาวจะถูกกว่านะฮะก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าราคาสูงลูกค้าก็ อาจจะพิจารณายากหน่อยนะครับอันนี้เราเป็นราคาถูกนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะ ก็เปิดตัวก่อนนะผมก็ยอมรับว่าราคาผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูทีอันนี้จะมีใส่ลำกล้องได้นะครับผมเนี่ยนี่เป็นแบบคล้ายๆทำแบบเก็บเสียงนะฮะอันนี้ก็ใส่แบบคล้ายๆดอทแต่มันใส่ลูกเจลได้ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันใส่ตัวนี้แล้วก็จะไปใส่กระบอกอันนี้นะฮะปืนเจลจะใส่ได้2แบบรุ่นนี้จะมีเป็นระบบไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็จะใส่ ชาร์จแบตแล้วก็ที่ชาร์จใส่ชาร์จแล้วก็ <laughs> ลูกให้โอ้โหเยอะมากนะครับ1ซองก็ใน 5,000 นัดโอเคนะครับผม โอเคนะครับก็เปิดตัวไปนะฮะราคาย่อมเยาอยู่แล้วครับไม่แพงฮะนี่ก็ ชุดพร้อมเล่นแล้วก็พร้อมส่งนะฮะค่าส่งไม่ต้องออกนะครับเราออกให้หมดนะจะเป็นแนว เกี่ยวกับแนวปืนเจลปืนโฟมนะหรือว่า blank gun หรือว่า BB gun ฮะก็ให้ลูกค้าได้แบบ ฟรีค่าขนส่งนะครับก็ราคาเปิดตัวที่599 บาทเองนะก็มี3โปรก็เหมือนกันก็โปรแรกก็แจกคูปองให้ลูกค้า1ใบนะฮะเหมือนเดิมนะแล้วก็นี่ให้ลุ้นรางวัล31สิ้นปีอีกไม่กี่วันก็ถึงนะครับก็ลุ้นกันฮะก็มีปลอบใจ2 3นะครับแล้วโปรที่2โปรที่3ก็คือโปร2ก็พันครบพันก็ ตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะไม่ครบเนาะก็ได้ลดไป10 บาทพันได้1แต้มนะครับผมก็ไม่ว่ากันนี่สะสมได้ครับถ้าซื้อก็ค่อยว่ากัน โอเคนะครับก็โอเคแล้วเราก็ทำทดสอบนะใส่แบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ก็น่าจะเปิดตรงนี้เลย magazine หลอกๆนะเขาทำเป็นแนวของเล่นเนาะ ก็จะไม่สามารถจะดึง magazine มาได้ ต้องใส่ข้างบนนะฮะ แต่ก็ถือว่าน่าได้เล่น <laughs> มันมีหลายสไตล์หลายแบบมาก คือเป็นของที่ ก็ถือว่าโอเคทำได้สุดยอดฮะ ก็ใส่ครับแบตให้ถูกต้องนะฮะ ใส่เข้าไป โอเคนะครับใส่เข้าไปแล้วก็จะเก็บด้วยนะฮะจะได้ เก็บสายด้วย ก่อนนะครับ เก็บยากอยู่ โอเค ประมาณนี้ ปิดฝาให้แน่นนะครับโอเคนะครับอันนี้เราก็ทำการลำกล้องนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ผมถ้าใส่ก็จะเท่หน่อยประมาณนี้ นะครับ อันนี้เราสามารถใส่ได้2แบบนะฮะเราไม่ดูเนาะ มันก็เท่ไปอย่างเนาะที่ว่า ครับ นะครับ ต้องบีบด้วยลืมไป ต้องบีบกดด้วยนะฮะแล้วอะไรจะได้เลื่อนมาเหมือนกับดอททั่วไป นะครับนี่มันจะมีไหลเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่ลูกเจลตรงนี้ โอเคนะครับแต่ผมใส่แล้วรู้สึกตัวนี้จะดีกว่า <laughs> อันนั้นใส่แล้วมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผมมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นฮะ นะครับผมประมาณนี้ ใส่ให้เต็มเลยฮะ ครับปิดฝาครับโอเค นะครับเดี๋ยวทดสอบความแรง ทำให้หมดนะครับผมว่าเป็นยังไงก่อนซื้อนะฮะโอเคนะมันก็ปรับ โหมดได้เลยนะครับผมดูก่อนนะฮะยิงออกไปเลย มี blowback ด้วยนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้แต่นี่ผมดูแล้วมัน นี่ล็อกไม่มานะฮะล็อกได้นะฮะไม่บืดนี่ยิงได้ ไม่ค่อยจะดีนะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน อันนี้นะครับสไตล์นี้ออก ปุ๊บมันจะไหลหน่อยครับ แล้วก็เก็บลูกไว้โอเค อันนี้ผมจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะฮะอันนี้จะดีกว่าเพราะที่เราทดสอบมาต้องบอกลูกค้าเนาะ มันดีก็ดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะฮะ ให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง นะครับ กรอกเข้าไปเยอะๆอันนี้มันจะออกดีมากเลยฮะยิงแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลย รู้สึกมันก็เท่อยู่นะฮะถึงมันจะดู <laughs> ไม่ได้สมจริงแต่มันเป็นแบบของเล่นเนาะ ผมว่ามันเนี่ยใส่ลูกได้สวยด้วย โอเคนะครับนี่ผมก็หมุนไป ทีนี้เขาทำแบบนี้เยอะนะฮะแต่เป็นราคาถูกมากฮะถ้าเป็นแนวนี้แต่เราก็เอามาบ้างนะแล้วแต่เนี่ยจะออกดีมาก ออกเลยฮะโอเคนะครับ ยิงความแรงเลยครับนี่ดูได้นะครับช่างกล้อง โอ้โห 107.5 ร้อยกว่า 114.4 ถือว่าแรงนะ131โห2ไม่ธรรมดา 122.3 117.0นะประมาณเฉลี่ย100กว่านะฮะถือว่าแรงนะครับไม่ธรรมดาเนี่ยผมว่าแล้วถ้าใส่อย่างนี้ดีมากออกเนี่ยเราก็สามารถยิงได้ผมยิงนี้กันเนาะไม่ยิงละ เนี่ยยิงได้เห็นไหมอันนี้เราก็สามารถไปเปิดไฟได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันเท่มันยิงเล่น <laughs> เด็กๆก็ยิงได้นะฮะ ก็น่าเล่นนะครับราคาไม่แพงด้วย เราก็ยิงไปเนาะแต่แล้วแต่สไตล์ ต้องฟันหน่อย นี่ นี่นี่นี่ ออกอีกไหม นี่นี่โอ้โหน้องนายคะแนนได้ โอ้โหแรงมาก โอ้โหทัวได้ด้วยโอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา สุดยอด <laughs> โอเคนะครับเป็นแนวทรงจอห์นวิกด้วยนะฮะสีทรายสวยงามมากมีลำกล้องมีครบเซตให้นะครับก็เพียง599 บาทสนใจทักทางไลน์นะครับสอบถามก่อนสั่งซื้อได้จัดส่งได้ตามสเปคแน่นอนโอเคนะครับเราเช็คสินค้าก่อนส่งคุณภาพก็ดีอย่างเงี้ยฮะกันปืนเจลมันก็น่าสะสมมากน่าเล่น <laughs> สามารถเล่นได้ทุกวัยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับ